ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปเที่ยวถ้ำกันครับ อยู่เลยจากวัดถ้ำเขาวงมาประมาณสามกิโลครับ ชื่อว่าถ้ำพุหวายครับ ต้องเดินขึ้นไปประมาณสองร้อยเมตรครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูกันครับว่าในถ้ำจะเป็นยังไง มาเส้นทางเดียวกันกับถ้ำเขาวงครับ แต่ว่าขับรถเลยมาอีกสามกิโล มีเจ้าหน้าที่นำทางขึ้นไปครับ
นะครับ
ต้องมีไฟฉายมาด้วยนะครับ ถ้าไม่มีไฟฉายเจ้าหน้าที่ว่าเดี๋ยวจะไม่เห็นความสวยงามของถ้ำครับ เพราะข้างในถ้ำมืดมากครับ
ที่ค้างคาวสลบ
นี่ครับสี่คน Ta YaY
ที่อากาศดีครับมีสองทางเข้า
เออโหถ้าเหม็นก็โหหน้ามืดตาลายนะ
เข้า
แม่งเอามาจะพดป่ะ
ไปด้วยครับไม้มีประโยชน์
เอาจริงอ่ะ
เอามาจะเอาให้
แสดงว่าชันไหนเอามาดิ
ไปครับ ลุย
คิดต้องใส่ตัวอย่างคิดว่าแหละพรุ่งนี้ไม่ไปแม่งเจอทันทีวันนี้เดินเมื่อย
น้องเจ้าหน้าที่นำทางบอกว่าสวยที่สุดในจังหวัดอุทัยครับถ้ำนี้ เดี๋ยวลองไปดูกันครับ เขาบอกว่ามีหินงอกหินย้อยหลากหลายครับนู่นครับไกด์นำเที่ยว อยู่ด้านหน้าสุดเลยครับ ตอนนี้สูงประมาณสัก
ห้า ห้าถึงปากถ้ำแล้ว
ยังไม่น่าจะถึงร้อยเซนครับ ตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็กอยู่ปออะไรแล้ว
แข็งแรงแข็งแรง
ปสามทับสาม
อนุบาลครับ
อ๋อ อยู่อนุบาลสามทับสามเราก็ตกใจบอกว่าอยู่ปสาม ตัวน้อย
ตรงทางขึ้นจะมีบึ้งดำทางลงจะมีบึ้งแดง
เห็นตัวไหมพี่นาไหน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 
ไหนขอดูหน่อยสิ
มันอยู่ปากรูน
นี่เป็นรูบึ้งครับ
บึ้งดำ
เขาบอกว่าทางขึ้นจะเป็นบึ้งดำ เห็นตัวอยู่ข้างในรูนะครับ
ทางทางทางลงจะเป็นบึ้งแดง
ทางลงจะเป็นบึ้งแดง นี่ครับ เป็นโพรง
โอ้เลิกเลยพี่วิทย์
ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
เล็บที่ให้หวยบึ้งที่เขาเอาเอาเลขลงรูมันอะ
อ๋อ ที่เขาไปหาหวยกันนะเหรอ
ใช่แล้วก็บึ้งมันก็จะเอาขึ้นมาไงเอาเลขขึ้นมาไง ทำไมคนบ้านนอกมีเยอะแยะไปขุดแต่ที่ โอ้ นั่นแหละสมัยเด็กๆเคยกินอยู่ที่ร้าน
น้องเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าบึ้งที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยครับ กินได้ด้วย
ชาวบ้านแถวนี้กิน
ชาวบ้านแถวนี้เขาก็เอาไปย่างครับ
อยู่ตามไร่ตามนา
เขาบอกว่าหักเอาเขี้ยวมันออก แล้วก็ไปย่าง
ตำน้ำพริก
ขุดตำพริกแล้วก็มีต้มหน่อไม้อย่างเงี้ยครับข้างทาง
ตำน้ำพริก แต่ตอนนี้เริ่มหอบแล้วครับ
ไอ้ดองเขาเล่าอีกแล้ว
นี่ครับขึ้นมาถึงปากถ้ำแล้วครับ
เฮ้ยถึงแล้ว
ถ้ำพุหวาย อยู่ใน อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ
เดี๋ยวผมช่วยถ่ายให้
ตอนขึ้น ขึ้นมา
ตอนนี้หอบนะครับ
ผู้เฒ่าอุ้มหลายค่ะ
แล้วรู้สึกว่าหูจะอื้อๆหน่อย
แต่ขึ้นที่สูงหูหูอื้อแล้วเขาให้เขาให้กลืนนะกลั้นใจกลืนน้ำลาย
นี่ครับปากถ้ำครับ
สิบเจ็ดสิบ สูงสุดแปดแปดสิบเจ็ด
นี่ครับปากถ้ำครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน
หนูดูท่า ระหว่างเดินก็ระวังชนหินนะครับ ผมจะขึ้นมา
ไกด์เรานำหน้าเลยครับ บอกว่าอยู่อนุบาลสามครับ เดี๋ยวโตไปเก่ง
เชือกเชือก
ต่อไปก็จะมาเป็นมัคคุเทศก์
เชือกหาย
<laughs> เดี๋ยวเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยวจังหวัดอุทัยธานี
ไม่ ตรงนี้เป็นธรรมชาติ ของพื้นนะครับแล้วก็เดิน
แต่เราไม่ได้ mark อะไรไว้เนาะในในหินหินงอกหินย้อยเนี่ยเพราะมัน mark ไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ ห้ามจับเลยครับ ถ้าไม่
นี่ครับหินงอกหินย้อยบริเวณในถ้ำ
อนุญาตห้ามจับไม่นอกหินย้อย
โอ้สวย
ในจุดนี้พระเอกกับนางเอกถ่ายรูปกันนะเจ้าแม่นาง
พ่อหนูเจอลูกอมมาไหม
ครับเชิญด้านในครับ
อายุนี่ประมาณกี่ล้านปีครับเนี่ย
อย่างผนังหินดำๆนะครับก็มีตั้งตั้งโชว์ไว้ที่วัดถ้ำเขาวง มีชื่อว่าหินปูนเนื้อดินนะครับมีอายุ
ครับ
สี่ร้อยสามสิบ ล้านปี นะครับหินหินดำๆนี่นะ
น้องเจ้าหน้าที่บอกว่าหินดำๆนี่เขาบอกว่าอายุประมาณสี่ร้อยครับสี่ร้อยกว่าล้านปี ไม่ใช่สี่ร้อยกว่าปีนะครับ
ล้านเติมล้านไปด้วย
นี่ครับ โอ้โห
เดินไปเดินไป
โอ้ ไม่ธรรมดา
เป็นโถงเดียวครับใหญ่ๆเลย
โอ้ อลังการงานสร้างครับ
ดูดู ดูดูเท้าดูพื้นนะครับเดี๋ยวถลายลื่นลงไปซีกนี้นะครับเดินเดินเดินมาทางนี้
ไปดูดูพื้นด้วยเด้อ
ครับ
ความเด้อว่าแต่มองวิวอ่ะ
โอ้
โอ้มองไม่เห็นเนาะ
ถ้ามาอำเภอบ้านไร่แล้วไม่มาที่นี่ ถือว่าพลาดครับถ้ำพุหวาน
ผู้ไหวผู้ไหว
เอ้ยถ้ำพุหวายครับไม่ใช่ถ้ำพุหวาน
ผู้ไหวผู้ไหว ผู้ไหวค่ะ
ดูพื้นก่อนนะครับดูขั้นบันได
โอ้สวยครับ
ไปดูพื้นดูพื้นนะ
นี่เป็นกำแพงด้านบน
จะปั้มเด้อ
นี่เป็นหินย้อยลงมาจากด้านบนนะครับ ตรงนี้เป็นสายออกมายาว
ครับงอกหินงอกกับหินย้อยเข้ามาต่อกันชนกัน
โอ้กว่าจะถึงนี่ก็ไม่ใช่ น้อยๆ
ครับใช้เวลานานมาก
ใช่เสียงคนอยู่ข้างในนี่ไงไฟฉายเขา
โอ้ยไม่ติดไฟอ่ะ
น่าจะติดไฟนะมั้ง
ติดไฟไม่ได้ครับทำลายธรรมชาติครับ
อ๋อ
เขาห้ามปกติเขาห้ามติด โห
เพราะอะไรอ่ะ
สุดๆไปเลยครับ
ตัวนี้มันจะตายเหรอ
ทำลายทำลายธรรมชาติ
ไอตัวนี้มันจะตายเหรอ
อันดับแรกเนี่ยครับที่เกาะอยู่เนี่ยครับเหมือนว่าเรามาไล่เขาไปจากบ้านเขาเลย
หรอ
ครับถ้าติดไฟอ่ะ
ไม่ติดติดเฉพาะเวลาโอ้โหไฟฉายมันน่าจะแจ้งกว่านี้
ไหนขยายอะไร
เป็นค้างคาวกินแมลงช่วงนี้ก็จะน้อยๆเพราะ
ย่อคอเข็ด
อ่าหินงอกดอกเกตเสาหินล้านปีต้นใหญ่
นะ
ครับต้นเสาใหญ่ๆ
ปลาโลมา
ของทิพย์สะสมมายัง
หนึ่งสองสาม
เออ
โหสวย
นี่อันนี้นิ่งที่มานี่
โอ้สวยสวยสวย
เออไฟเราอะส่องที่เนาะ
นี่ไหนไหน
น้องเจ้าหน้าที่บอกว่าใช้ถ่ายละครหลายเรื่องครับ
เอานู่นเอานู่นเอานู่น แต่มันมันไม่แวบแล้วครับลงมา
แล้วโดยเฉพาะเรื่องนาคีครับนาคี
มันเป็น บางบางจุด
มันมืด
ก็ถ่ายที่ถ้ำนี้ครับ
น้ำน้ำฝนนะครับเขาเป็นเขาเป็นตัวละลายหินปูน
อันไหนอันไหน อันนี้ อันไหนอันนี้เหรอ
อันนี้เห็นแต่อันนู้นน่ะอันใหญ่น่ะล้านปี
เดี๋ยวเราเดินเดี๋ยวเราเดินผ่านครับอันนี้เราเดินช่องนี้ก่อน
ไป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 มึงทิพย์ไป
ดีถ้ามีไฟก็เป็นโถงแบบใหญ่กว้าง
ยิ่งใครมาเขียนอะไรไว้เนาะ
รู้เท่าไม่ถึงการไว้ก่อนใช่ไหม
เราก็ไม่รู้เนาะว่าละครเรื่องนาคีมาถ่ายที่นี่ แล้วผมก็เคยมาแถวๆนี้หลายรอบแล้วนะครับแต่ยังไม่เคยเลยมาเที่ยวเลย
โอ้ดีแล้วไม่งั้นเดี๋ยวคนจะ แห่กันมาอีกเดี๋ยวก็จะมีดราม่าว่าทำไมไม่ติดไฟนู่นนั่นนี่
เออ สวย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 
อันนี้ก็เหมือนหัวปลาโลมา
ตรงนี้ที่เหมือนปลาตรงนี้ของมันนี่
อันนี้หินหินหินรูปหัวปลาโลมา
นี่พี่นาปลาโลมา
อันนี้เขาเป็นเสาโค่นล้มมาครับนานแล้ว เดิมทีพระตั้งอยู่ตรงนี้
นี่ครับรูปลักษณ์เหมือนหัวปลาโลมาเลยครับ
อลังมาก เวอร์วังอลังการมาก
เหมือนเหมือนเราอยู่ไอ้ โลกใต้บาดาลนะครับ ใช้ส่วน
อืม
มีผมว่ามีสัตว์
นี่รูปลักษณ์ของหินครับเหมือน
ถ่ายรูปได้นะครับไปยืนไปยืนไปยืนคู่ได้ไปยืน
นกกระจอกเทศ
อ่ะลุงทิพย์
คู่นกกระจอกเทศได้
เขาบอกว่าให้ถ่ายรูปได้เราว่าสักหน่อย เราสายเซลล์อ่ะ
โอ้
ยังไงวะ
ถ่ายไหนดิ
บางคนเขามายืนแล้วจินตนาการเขาบอกว่าเขาอยู่อีกโลกนึงโลกใต้บาดาลนะครับ
อ่าใช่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 ค่ะใช่ตรงนี้เหมือนเลยเนี่ย
ในรัชกาลที่เก้า
เนี่ยดู
เราต้องไปอยู่ข้างบนถึงจะมองเห็นเนี่ยมันหินก้อนนี้หินแท่งนี้เลยเนี่ย
แท่งนี้
ครับดูตรงนี้ไม่มีเข้าโค้งว่ามองออกแต่ไปยืนข้างบนก่อน เดี๋ยวเรา
นี่ครับเราเข้ามา
ไล่ตรงนี้ก่อน ข้างหลังนี่ก็สวย
อยู่ในโลกดึกดำบรรพ์ครับ
นี่อันนี้อันนี้เป็นสีสนิมครับเป็นสีต่างๆสีอะไร
เหมือนเป็นเมืองบาดาล ย้อนยุคกลับไป หลายหมื่นหลายพันหลายล้านปีครับ
หินแร่สนิมเหล็กครับที่เขาเรียกกัน เป็นชื่อทางวิชาการเกี่ยวกับพวกแร่ธาตุในถ้ำครับแร่สนิมเหล็ก
ถ้ำพุหวานครับอยู่ในเขตวนัทเอ้ย ถ้ำพุหวายครับอยู่ในเขต
ต้นไม้
วนอุทยานแห่ง
ที่ตั้งชื่อถ้ำผู้
ชาติเขาวงครับ
เดี๋ยวก็หาไม่เจอ
หาไม่เจอ เหมือนเหมือนเหมือนวัดเขาถ้ำประทุนครับนักท่องเที่ยวเขาไม่รู้ชื่อเขาเรียกวัดลากไม้วัดลากไม้ผมก็สงสัยวัดลากไม้อยู่ตรงไหน
ลุงทิพย์นึกออกยังว่าวัดประตูชุมพลอยู่ที่ไหน
อันนี้ก็ตั้งชื่อเป็นหินฐานประทับเทพนะครับบนยอดแล้วก็บอกเหมือนเจ้าแม่กวนอิม ครับอยู่บนยอด
เอาลงไหม
ไม่เห็นหรอคะ
ไม่เห็นหรอก
ถัดมาทางนี้ครับก็สวยอีกอย่างนึงเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของทางนี้
นี่เหมือนแบบคนโทร
แยกสีเลยสีขาว นะครับ อันนี้เหมือน เสียนมีหน้าอกหน้าตักในสีขาวเหมือนพระพุทธรูปหันข้าง
แล้วว่าของที่
ตรงนี้นะครับที่เหมือนบอกว่าเหมือนรูปรอเก้ายืนตรงนี้นะ
แก้อยู่ก่อน
ตรงสีขาวตรงนั้นเหมือนพระพักตร์ท่านมองลงมาก็มองสีขาวก่อนจะเหมือนพระพักตร์ท่านแล้วก็อันนี้จะเหมือนมีลายยืนเต็มองค์เลย
ตรงเนี้ยนะคะ
ครับตรงนี้เลยเนี่ยตรงจุดนี้เลยครับ
เนี่ยนะ เนี่ยเนาะ
ครับจุดนี้เลยละทั้งแท่งทั้งเลยทั้งแท่งเลย
ถ้าทำไมมองตรงนี้ถึงมองไม่เห็นว่าเป็นอะไร
ไม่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 ได้มุมครับ
อ๋อมันไม่ได้องศามันไง
ครับไม่ได้มุมไม่ได้องศานี่ครับจิ้งหรีดถ้ำเนี่ยมองเห็นอยู่เนี่ยตัวใหญ่ๆมีหนวดยาวๆ จิ้งหรีดถ้ำในตามอง
ไม่ไม่เป็นเปิด
จิ้งหรีดถ้ำครับ นี่ครับ
ไม่เปิด
ที่เขาคอยกินขี้ค้างคาว ในนี้ถึงไม่มีขี้ค้างคาวครับ
มีก็กลายเป็นฝุ่น
น้องเจ้าหน้าที่บอกว่าตาเขาจะมองไม่เห็นหรอกครับเขาใช้หนวดนำทาง หนวดจะยาวเป็นพิเศษครับนี่ดูหนวดยาวมากเลยครับ โอ้
แม่เราก็ว่า
เอวัดนี้ไม่เคยมาที่ไหนได้มา ปั่นจักรยานโอ้โห
นะครับจิ้งหรีด
อันนี้เรากำลังจะขึ้นไปชั้นสองครับ
ไหนอะ
ขาวๆนะ
ครับเป็นขาว
ยับไปหมดเลย แต่เขาไม่มีตานะ
ตามีแต่มองไม่เห็นมันมืด
นี่น้ำตุ้ย
โอ้นู่นน่ะ
ยิบยับยิบยิบยับยับยิบเอาไฟมาส่องหน่อยสิ
ตรง
สวยจัง
ตรงตรงที่เห็นเป็นเกล็ดเพชรนะครับจะเป็นทางน้ำตอนหน้าน้ำ
สวยจัง
ตอนเดือนตุลา
สวยครับ
น้ำมันจะไหลลงมาเลยเหรอครับ
ครับน้ำไหลลงมาเข้าในอ่างนี่เลยนะเต็มอ่างทุกอ่างเลย
เมื่อเมื่อกี้ที่เรามาเดินเราเดินมาแล้วเนาะใช่ไหมครับ
ยังครับ
ยังยังแล้วอีกทาง
เอาเหรอ
ตรงนี้เรายังไม่เดินมา
เอาเหรอ เอาเหรอ
ตอนนี้เขาตั้งชื่อไว้น้ำตกหินปูน จะเป็นอ่างน้ำ
แต่ก็เหมือนม่านน้ำตกจริงๆเนาะมีระยิบระยับด้วย ถ้าดูข้างในถ้ำนี่เห็นนะครับมีเหมือนระยิบระยับเหมือนกากเพชรอยู่ครับ
โหไม่มาเสียดายตายเลยเพราะว่าอุทัยเนี่ยมาบ่อยมากจนเที่ยวจะหมดแล้วอะจนไม่มีที่จะเที่ยวแล้วอะ
แต่ว่าดูในกล้องไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า
ครับ
โอ้
โอ้โห
ตายมาถึงได้ทำ
เนี่ยเสาเสาเสาตรงต้นใหญ่ที่เราเดินผ่านมองทางนั้นก็จะเป็นอีกรูปทรงนึงครับจะสวยไปอีกแบบนึงเหมือนสายน้ำไหลอ่ะสาย
อืม
สายน้ำตกนะครับเสาเสาตรงนี้ที่ขยับไฟอยู่นี่
นี่นี่นี่สวยสวยจริง
ครับ
เอาถ่าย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 
โอ้สวย
บางคนก็ตั้งชื่อเป็นหินช้างสามเสียน
ถ้ำพุหวายครับ
ก็คือบนยอดเหมือนหัวแล้วก็มีงวงยาวมัน
ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้องหนึ่งสองสามโอ้โหเหมือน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 
หินช้างสามเสียน ระหว่างเดิน
นี่ครับจากมุมนี้ไปทางด้านนู้น
ยิ่งใกล้ยิ่งสวยนะครับ ลองดูเก็บเพชรด้านบนนะครับยิ่งใกล้ยิ่งสวย
หันไปทางไหนก็ สวยไปหมดครับ
เวอร์วังอลังการมาก
ไหนเป็นอ่างน้ำใหญ่
เวอร์วังอ่ะ
น้ำก็จะขังเต็มอ่าง
ไม่เคยยังไม่เคยเห็น
นี่มาถ่ายรูปเร็วเอาไฟมาส่องนี่
องค์องค์ในหลวงรัชกาลที่เก้ายืนเต็มองค์เลยครับเต็มเต็มตัวเต็มองค์เต็มพระองค์
เนี่ยเป็นองค์เลย
อืม
โอ้
ทรงยืนเหมือน
ใช่
นี่ลองทิปดู
เปรียบเทียบเหมือนเหมือนอยู่ในแบงค์เราครับ <laughs> หน้าหน้าพระพักตร์ท่าน
เออ
ลองทิปส่องไฟไป
ลองลองซูมโทรศัพท์เข้าไปครับ
ส่องไฟไปเห็นไหมเหมือนไหม
ยิ่งใกล้ยิ่งยิ่งสูงยิ่งเหมือน
อันนี้มหัศจรรย์เลย
ทิปส่องไฟไปยัง
ซูมครับซูม
ส่องไปแล้วไฟพี่มันไม่ไม่
ไฟหนูก็ไม่ค่อย
ไกลเท่าไหร่
เจงให้เขาถ่ายให้
เนี่ยครับเราดูไปตรงมุมนี้
ไฟมันจ้าเกินครับ
ว่า
อย่างเงี้ยจ้า
จะเห็นเหมือนลักษณะรูปของรัชกาลที่เก้ายืนอยู่ครับ
ไฟทะลุในตา ลองกดถ่าย
เห็นไหม
จะจะไกลจะมองง่ายกว่าที่เรามองด้วยตาเปล่า
ก็เห็นนะ
เหมือนนะเห็นไหมเหมือนพระพักตร์ตรงเนี้ยนะ
เออเหมือนเหมือนเหมือน
ถ่ายยัง
มันก็แปลกเนาะมุมนี้
ลูกโดนไหมลูกโดนไหมครับ
ครับได้มุมเขาได้ได้มุมเขาพอดี
<laughs> ครับ
คุณพี่ถ่ายยัง
อืม อันนี้ก็เป็นเป็นบริเวณที่เราเดินครับเมื่อกี้เนี่ย เป็นภาพมุมสูง เสาหินล้านปีเนี่ยค้ำผนังถ้ำไว้เลยต้นใหญ่ๆครับ
อืมอ๋อตอนนี้เราอยู่ล้านปี ยังไงที่ทำทำมาหนังข้ามวันนี้ถ้าถ้าถ้าใครมา
แต่
จุดชมวิวบริเวณถ้ำพุหวายครับ หลังจากที่เราเข้าไปดูถ้ำแล้วออกมาครับ ตอนนี้มาอยู่ในโลกปัจจุบันแล้วครับ ย้อนกลับไปในโลกดึกดำบรรพ์อยู่พักหนึ่งครับ
ได้ยัง อ่ะไปถ่ายรูปเหรอ?